การประกอบรุ่น เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ แนะนำแนวทางเล็กน้อยนะครับ ก็คือ นะครับ แกะกล่องออกมาจะมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ มีแผ่นน็อตเล็กๆด้วยนะครับ แล้วก็มีแผ่นนี้สองอัน นะครับ ก็คือแผ่นนี้นะครับ ซึ่งอยู่กับตัวนี้นะครับ แผ่นนี้อยู่กับตัวนี้ ฝั่งนี้อยู่กับฝั่งเดือยตัวนี้นะครับ นะฮะ แล้วจะมีแถมแผ่นสองแผ่นนี้ แผ่นสองแผ่นนี้นะครับ มันจะมีช่องเล็กกับช่องใหญ่นะครับ ช่องเล็กนะครับ ให้มาใส่ทางด้าน ตัวเดือยนะครับ ช่องใหญ่ให้ใส่ทางฝั่งตัวเมียนะครับ ฝั่งตัวนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นประตูบานคู่ประกบกันนะครับ ให้ใช้ตัวนี้นะครับ ให้ใช้ตัวนี้ แต่ถ้าเป็น บานที่ติดกับวงกบนะครับ ให้ใช้ตัวนี้ นะครับ ให้ใช้ตัวนี้แปะกับวงกบนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น ที่ใส่แม่เหล็กนะครับ คือแม่เหล็กเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใช้ตัวนี้ให้แกะแม่เหล็กตัวนี้นะครับ แกะแม่เหล็กตัวนี้เข้ามาใส่ในรูนี้นะครับ แล้วก็เจาะเข้าไปนะครับ ซึ่งแม่เหล็กจะทำหน้าที่เป็น ระบบอัตโนมัติเวลาเปิดปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ นะครับ แม่เหล็กเข้าใกล้นะครับ ระบบมันก็จะทำงานเปิดปิดนะครับ ซึ่งมันเป็นระบบเปิดปิดนะครับ โอเค เสร็จแล้ว น็อตตัวนี้นะครับ ยึดทั้งสองฝั่งเข้าหากันนะครับ ซึ่งน็อตตัวนี้สามารถตัดได้นะครับ ตัดตามหน้างานจริงนะครับ ตัดตัดตามหน้างานจริงว่าตื้นลึกขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็พอสังเขปนะครับ ตอนนี้ผมจะมาสอนวิธีการเซตค่าระบบ ตัวนี้นะครับ พอเปิดเครื่องมา พอเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ มันจะให้เราเลือกภาษานะครับ หนึ่งภาษาจีน สองภาษาอังกฤษนะครับ ให้เลือกไปที่ภาษาอังกฤษเนาะครับผม เสร็จแล้วเขาจะให้ใส่รหัสเลยนะครับ เอาเราใส่รหัสเลยนะครับ รหัสแอดมิน หกห้าสี่สามสองหนึ่ง สี่เหลี่ยม อีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันนะครับ หกห้าสี่สามสองหนึ่ง สี่เหลี่ยมครับ เขาบอกว่าให้สแกนนิ้วนะครับ อ่า สแกนนิ้ว ใส่เลยครับ ใส่ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ แตะปล่อยไปเรื่อยๆครับ แตะปล่อยไปเรื่อยๆ ถ้าบันทึกสำเร็จปุ๊บ มันจะขึ้นมาที่โหมดเมนูนะครับ Admin Setting นะครับ User Setting Remote ครับ แล้วมันยังมีต่อนะครับ ก็คือกดสี่เหลี่ยม มันก็จะเป็นข้อ สี่ ข้อ ห้า นะครับ System Setting เกี่ยวกับตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลาเปลี่ยนภาษาในนี้ก็มีนะครับ โอเค งั้นผมกด back ไปที่เริ่มใหม่นะครับ ตอนนี้เราจะเชื่อมต่อรีโมทให้ดูนะครับ ว่ารีโมท รีโมทกับคีย์การ์ดบันทึกแบบไหนนะครับ เมื่อสักครู่เราใส่รหัส หกห้าสี่สามสองหนึ่ง ไปนะครับ ดอกจันสี่เหลี่ยม เราก็ใส่รหัส หกห้าสี่สามสองหนึ่ง สี่เหลี่ยม
One. Admin setting. Two. User setting.
อ่าบันทึกคีย์การ์ดก่อนนะครับ กดไปที่ สอง นะครับ User Setting
One. Fingerprint
หนึ่ง Fingerprint สอง
I C card setting.
Password นะครับ สาม ไอ ซี ค่ะ ไอ ซี ไอ ซี card นะครับ กด สาม เขาจะถามว่าเพิ่ม ลบ แก้ไขนะครับ เรากดไปที่เพิ่ม
Enter I C card.
เอา ไอ ซี card แตะตรงนี้นะครับ
Add success.
อ่าบันทึกสำเร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วใบที่สองก็ต่อเนื่องได้เลยนะครับ
Three. Empty I C card. Enter I C card. Add success.
โอเค เสร็จเรียบร้อยกด back ออกกดดอกจันนะครับ
Fingerprint setting. One. Admin setting.
ตอนนี้ถ้าเราจะสแกนนิ้วผู้ใช้ทั่วไปเพิ่มนะครับ ก็กดไปที่ user setting
One.
fingerprint
Two. Password.
password
Three.
อ่า fingerprint นะครับ กด หนึ่ง
One. Add fingerprint.
เพิ่มลบแก้ไขเพิ่มครับ
Please press fingerprint.
อ่าแล้วก็ใส่ไปเลยครับ
Please press fingerprint again. Please press fingerprint again. Please press fingerprint again. Fingerprint is invalid.
โอเค เรียบร้อยครับผม อันนี้กด back ออก
One. One. Admin.
อันนี้เราจะมาเพิ่มรีโมทนะครับ กดดอกจันสี่เหลี่ยม กด หกห้าสี่สามสองหนึ่ง
One. Admin
Admin setting user setting remote setting กดไปที่ remote setting
Remote setting. Two. Wi-Fi setting.
ครับ กดไปที่รีโมทนะครับ มีรีโมทกับ Wi-Fi เราเพิ่มรีโมท
Add remote.
หนึ่งเพิ่มรีโมทสองลบรีโมทสามแก้ไขนะครับ กดไปที่เพิ่ม
Please press
แล้วก็กดตุ่มล็อกนะครับ
Add success.
บันทึกเรียบร้อยครับผม
Remote setting.
โอเค
Wi-Fi setting.
ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค